สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับราคาถูกนะครับปลอดภัยรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับทุกคนก็แนะนำเพจนี้เลยครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนมีเกมให้เลือกมากมายเลยนะครับเกือบทุกเกมเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนนี่เลยยังไงก็ลองเข้าไป search ดูเลยนะครับ Yada Game Center ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK ด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเรียกร้องขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับในการจัดเซตรูปแบบวงแหวนเนาะเป็นตัวละครชื่อว่าเสี่ยวเย่นะครับทุกคน ตัวละครตัวนี้เก่งยังไงนะทุกคนก็ต้องบอกว่า เป็นตัวละครตีเดี่ยวเนาะเป็นสายโจมตีว่องไวเนาะตัวนี้ก็มันจะแบบ เขาเรียกว่ามันจะมี skill ที่ พอเก็บได้1ตัวเนี่ยสามารถเก็บได้หลายตัวนะครับก็คือ ulti ตายตัวหนึ่งสามารถไปต่อได้เรื่อยๆถ้าอีกตัวหนึ่งตายก็ไปต่อได้เรื่อยๆเลยเนี่ยแล้วก็เอกลักษณ์ของเฉพาะเสี่ยวเย่ก็คือ skill วิญญาณที่4เนี่ยคือจะโหดมากๆนะครับสำหรับตัวละครเสี่ยวเย่นะครับทุกคนถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็ไปย้อนดูคลิปผมได้เมื่อปลดล็อก skill วิญญาณที่4จะเป็นยังไงนะส่วนตัวผมนะครับก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะเพิ่งได้มานะครับทุกคนในรหัสหลักนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากเห็นเนี่ยก็ไปย้อนดูคลิปผมได้เลยนะโอเคเลยครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการใส่เซตรูปแบบเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆยังไม่พอครับทุกคนตัวละครเสี่ยวเย่นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีให้รับในวันที่ 21 ด้วยนะถือว่าเป็นตัว rare เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ rare นะเพราะว่าไม่มีแบบวันที่ 21 แล้วให้เลือกไม่มีนะครับผมตัวนี้ก็เหมือน rare ๆเหมือนทางห้างหน่อยนะครับผม มาดูกันเลยครับ skill วิญญาณนะครับเราจะใส่อะไรกันดีครับสำหรับเสี่ยวเย่นะ ตัวนี้เยอะนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีหลากหลายการใช้งานที่คนได้เลือกเอานะครับทุกคนก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมจะหยิบมา3วงแหวนด้วยกันนะครับเขาเรียกว่าอะไร3เซตรูปแบบนะครับทุกคนโอเคไป นะครับ หลักการใช้งานนะก็คือสำหรับใครที่อยากเล่นยาวๆนะครับหรือว่านิยมที่เขานิยมใช้กันอะไรทำนองเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ตามนี้เลยนะครับมาดูรูปแบบที่1กันก่อนนะครับเซตรูปแบบที่1จะเป็น1 2 2 2นะครับทุกคน skill งานที่1นะครับเราจะใส่เป็นสัตว์ปีกเนาะส่วน2 3 4เนี่ยเราจะใส่เป็นแมลงชั่วนะครับทุกคนก็จะเป็น1 2 2 2เนาะ มาดูเลยนะครับทุกคน skill วิญญาณที่1นะครับเราจะใส่เป็นสัตว์ปีกเนาะก็คือเสี่ยวเย่เนี่ยจะสร้าง damage 99% ของพลังโจมตีต่อศัตรู1คน6ครั้งนะครับ skill นี้นะ มาดูถัดมาครับ สายแมลงชั่วครับเราจะใส่เป็นตัวนี้ครับ skill วิญญาณที่2นะครับ คุณสมบัติเนี่ยจะเป็น passive นะเพื่อนๆเมื่อเริ่มต่อสู้ครับเสี่ยวเย่เนี่ยจะได้รับคมจันทานะคมจันทามันคือเอฟเฟกต์พิเศษนะครับสถานะพิเศษของเสี่ยวเย่นะครับจำนวนชั้นคมจันทาเนี่ยมีผลกระทบต่อโจมตีปกติและความแกร่งของ skill และเพิ่ม buff ให้คุณสมบัติบางส่วนของโจมจันทานะครับทุกคนก็คือเมื่อเริ่มศัตรูนะเสี่ยวเย่เนี่ยได้รับคมจันทา1อันนะครับและทุกครั้งที่ turn ของตนสิ้นสุดเนี่ยจะได้รับคมจันทาก็คือจันทาของเขาอาวุธของเขานะ2อันนะครับคมจันทาทุกอันนะครับจะเพิ่ม damage ตนเอง 6% นะเสี่ยวเย่มีคมจันทาพร้อมกันได้สูงสุดเนี่ยถึง18อันเลยนะครับ มาดู skill วิญญาณที่3ครับเราก็จะใส่เป็นอันนี้นะก็คือสายของแมลงชั่วนะครับทุกคนคุณสมบัติโจมตีปกตินะครับเสี่ยวเย่เนี่ยจะสร้าง damage 135% ของพลังโจมตีต่อศัตรู1คนนะฮะทุก4อันเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี1ช่วงนะครับแต่ละคมจันทานะก็คือทุก4อันเนี่ยจะเพิ่มโจมตี1ช่วงแต่สร้าง damage สุดลดลง 50% นะครับและ limit เพิ่มโจมตี2ช่วงด้วยกันนะครับ skill อันที่4นะครับเราจะใส่เป็นแมลงชั่วเหมือนกันนะอันนี้คือเซตแรกนะครับรูปแบบแรกนะก็ skill ที่4ของแมลงชั่วเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติ Active นะครับสร้าง damage 102% นะครับของพลังโจมตีต่อศัตรู1คน6ครั้งนะครับโคตรโหดเลย skill เนี้ยมันจะแบบ ไปย้อนดูนะครับไปย้อนดูนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมไม่มีให้ดูนะก็ไปย้อนดูในคลิปนั้นนะครับ และหากตอนฆ่าเป้าหมายยังใช้จำนวนครั้งไม่หมดนะจะเปลี่ยนไปโจมตีศัตรูเนี่ยที่มี HP สุดขณะที่ skill นี้เปลี่ยนเป้าหมายโจมตีจะเพิ่มจำนวนช่วงโจมตีถึง3ครั้งด้วยกันครับ โอ้โหตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปอ่านเอาเองอีกทีได้นะถ้าเกิดว่าฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับก็ไปย้อนดูของตัวเองได้เลยมีทุกคนนะ มาดูเซตรูปแบบที่2กันครับก็คือเซต1 1 2 2ทุกคนเราจะใส่เป็นสัตว์ปีกสัตว์ปีกแมลงชั่วแมลงชั่วครับโอเคครับ skill วิญญาณที่1เนี่ยเราพูดไปแล้วเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับมาดู skill วิญญาณที่2ของสายสัตว์ปีกนะก็คือ passive ครับทุกคนเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเสี่ยวเย่เนี่ยจะได้รับคมจันทรา12 อันนะครับเมื่อ turn ของตนเองสิ้นสุดเสี่ยวเย่จะสูญเสียคมจันทราไป4อันนะครับคมจันทราทุกอันเนี่ยจะเพิ่ม damage ตนเอง 8% นะเสี่ยวเย่มีคมจันทราพร้อมกันได้สูงสุดถึง12 อันนะครับ skill วิญญาณที่2นะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อไปเราจะใส่เป็นแมลงชั่วนะครับแล้วก็แมลงชั่วเนาะมาทวนกันหน่อยครับเซตแรกที่ผมพูดไปนะครับจะเป็นเซต1 2 2 2นะครับอันนี้รูปแบบเซตแรกนะ รูปแบบเซตที่2ครับจะเป็น1 1 2 2นะครับเพื่อนๆโอเคเนาะมาดูถัดมาครับสิ้นสุดแล้วนะครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันด้วยนะ แต่ว่าผมว่าถ้าผมส่วนตัวแนะนำนะผมมองเป็นเซตแรกนะครับ1 2 2 2นะครับ แต่สังเกตได้ว่านะครับ ulti เนี่ยหรือว่า skill ที่4เนี่ยเราจะไม่ใช้ของสายสัตว์ปีกเลยนะครับเราจะใช้ของแมลงชั่วซะหมดเลยนะครับอ่ะมาดูถัดมาครับรูปแบบเซตสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือสายแมลงชั่วหมดเลยนะครับเราจะใส่เป็น2 2 2 2นะครับหรือว่าแมลงชั่ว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 เนาะ โอเคมาดู skill งานที่ 1 ของสายแมลงชั่วครับที่ผมยังไม่ได้พูดนะก็คือคุณสมบัติ Active ครับทุกคนเสี่ยวเย่เนี่ยจะสร้าง damage 297% ของพลังโจมตีต่อศัตรู1คน2ครั้งนะครับ คมจันทราแต่ละชั้นเนี่ยจะเสริมดูดเลือดนะดูดเลือดก็ดูดเลือดปกติเลยนะครับทุกคน 2% ของ skill นี้เนี่ยหากเป้าหมายเจ็บสาหัสนะครับจะได้รับคมจันทราเพิ่มอีก2อันด้วยกันนะครับ skill ถัดมาครับ สายแมลงชั่วเหมือนกันนะอันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะพูดไปแล้วหมดเลยนะครับทุกคน โอเคยังไงไปลองใส่กันนะ skill นั้นแบบ แมลงชั่วหมดเลยก็โหดนะผมว่า เหมือนมันจะเพิ่มคมจันทราเยอะนะครับความรู้สึกผมนะ ก็เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่รวมถึงผู้เล่นเก่าที่ไม่รู้จะใส่ วงแหวนอะไรดีนะ ผมก็ออกมาแนะนำเลยแล้วกันเนาะประมาณนี้ อ้าวเป็นอีกแล้ว โอ้ย ใครเป็นแบบผมบ้างอันนี้ผมอยากรู้จริงๆอัดคลิปทุกคลิปนะถ้าใครดูผมจนจบทุกคลิปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องแบบพอกดออกมาจากกลยุทธ์เนี่ยจะเด้งออกทันทีเลย ให้ login ใหม่เนาะไม่เป็นไรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับหวังว่าจะถูกใจนะครับสำหรับสายที่หาข้อมูลเกี่ยวกับวงแหวนนะครับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับเพราะว่าผมรวบรวมเซตรูปแบบที่เขานิยมใช้นะแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้กันนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ